กำลังคุยอาจารย์ดนตรีอยู่
โอ้
ไม่เจอตั้งนานแล้วว่าอาจารย์บุญชูเองหรือว่าใคร
โอ้พวกกัน
กราบขอบคุณแขกผู้เกียรติที่เคารพรักขอให้ผมมีความสุขความเจริญ
ไอ้ท่านผู้ชมมีความสุขครับ
นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่น
แจ๋วเลยฮะ
ตื่นมาเงินหายเกลี้ยง
โอ้ยหายไปไหน
เงินหมื่นหายเงินล้านก็มาแทนที่ใครมางานปีใหม่วันนี้สุขีสุขขังและสุขาลังและสุขา
ไอ้สุขีนี่อะไรครับ
สุขสารกระเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะ
สุขแล้วขัง
นมคกสุแล้วขัง
สุขคาลัง
มะม่วงสุขารัง
อันสุดท้ายสุขคารูเลยครับ
ข้าวหลามมาสุขาโร ข้าวหลามบ้านย่าสุกนอกรูเหรอ มะพร้าวก็แพงหยอกกะทิให้เยอะเลยแม้วันนี้มีโอกาสได้มาเที่ยวปทุมธานีครับนะนะพักนี้ไม่ค่อยได้มาเขตนี้ไปลองสักเขตอื่นแต่ไม่เป็นไรดักแด้คนธรรมะอาจารย์ตอนนั้นวันนี้ถ้า
ครับผม
มีอะไรเรียกท่าน <laughs> บอกเรียกดักแด้ทีไรไม่ค่อยไปสักที ไม่เป็นไรดักแด้คนธรรมะธรรมโม
โกนหัวทำไมฮะ
ท่านครับที่โกนหัวจะบวชทำไปทำมาไม่ได้บวช
ทำไมครับ
แห่เลยวัด
เป็นคนธรรมะธรรมโมพุทธังอยู่ที่ไหนเฮ้ยกินแมวไปกี่ตัว
สี่
พุทธังอยู่ที่ไหน
พุทธังก็อยู่ที่ใจ
ธรรมัง
ธรรมังก็อยู่ที่ใจ
สังฆัง
สังฆังใช้สีมาทาแล้วเก่า
สงสัยมานานแล้วคนดักแด้
ว่าไงฮะ
เวลาพระตีระฆังทำไมหมาต้องหอน
เจริญพรญาติโยมหอระฆังอยู่สูงไหม
สูงครับ
พระต้องเดินขึ้นไปตีถามหน่อยพระปทุมธานีเนี่ยนุ่งเกงในหรือเปล่า
พระที่ไหนก็ไม่นุ่ง
พระไม่นุ่งเกงในเดินขึ้นไปตีระฆังไอ้หมาเห็นเข้ามันตกใจมันก็เลยอุทานว่าโอ้โห พระแถวนี้ไม่นุ่งเกงในแพมเพิร์ส
ใส่
เจอดักแด้วันนี้แล้วปีใหม่แล้วทำบุญกันไว้ทำบุญผู้ใหญ่ครับบาปมีจริงไหมบุญมีจริงไหมไม่รู้เจอดักแด้วันนี้แล้วบาปไม่น่ากลัว
อะไรบาปไม่น่ากลัว
บุญละน่ากลัว
คุณน่ากลัวไงครับ
มันมีตัวตน
มันมาเป็นไง
มันจะมาเป็นซอง
ประธาน
ประธานหนักหน่อย1,000
รองประธาน
500 100เดียว
กรรมการ เพื่อนกรรมการ
และแต่จะใส่ ข้างบ้านผมจะโกเลี้ยงพระ9 องค์ถวายองค์ละพันหลวงพ่อให้พรตะโก
ว่า
อายุวันทะโกธนวันทะโกสิริวันทะโกเดี๋ยวอานิสงส์ตะโกทำบุญถูกหวยเลยวันหนึ่ง3 ใบ
โอ้โหสุดยอดครับ
แต่เหตุการณ์ไม่น่าคาดคิดเกิดขึ้นตะเปียกเป็นเพื่อนตะโกอยากรวยตะโกบ้างเลี้ยงพระตุกเก่า9 องค์
ถวายองค์ละพัน
กระจอกตะเปียกถวาย5,000หลวงพ่อให้พรตะเปียก
ว่า
อายุวันทะโกธนวันทะโกสิริวันทะโกตะเปียกสะกิดหลวงพ่อหลวงพ่อฉันไม่ได้ชื่อโกฉันชื่อเปียก
หลวงพ่อทำไงฮะ
ถวายตั้ง5,000หลวงพ่อกลับตลับบัตรเอียดท่องใหม่
ว่า
อายุวันทะเปียกเอ้ย คอยตามกันไป การทำบุญไม่ยากครับจะได้อานิสงส์เยอะๆหยิบตังมาแล้วหยอดไปที่ตู้แล้วเอ่ยว่าพุทธังเอาสตังใส่ตู้
สาธุ
ธัมมังเอาสตังใส่ตู้
สาธุ
หลวงพ่อไม่อยู่ทุบตู้เอาสตัง
วัดอื่น
วัดแถวๆนี้